อ่าแล้วครับ ศูนย์จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ สมุนไพรอภัยภูเบศรอันนี้เพชรสังฆาตนะครับ เพชรสังฆาตสรรพคุณ เขียนไว้ว่าบรรเทาอาการริดสีดวงทวารนะครับ ผู้ใดเป็นระระยะ หนึ่ง สอง สาม ลองกินเบิ้งนะครับ ระยะ สาม ระยะ สี่ ก็ลองเบิ้งนะครับ นี่เพชรสังฆาตครับว่าต้องกินสดๆ ศูนย์จัดจำหน่ายนี่เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่มีแนวมาเจือปนอย่างเช่นแป้ง อย่างเช่นอาหา ยาปฏิชีวนะต่างๆบ่มีนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อภัยภูเบศรนะครับ แล้วก็เป็นศูนย์จัดจำหน่ายเกี่ยวกับสมุนไพรสมุนไพรไทยนะครับ อันนี้เป็นอีกอันนึงครับ เป็นมะระขี้นกนี่สรรพคุณแก้ฮ้อนในนะครับ ยาแผนไทย แก้ฮ้อนใน แก้ไข้นะครับ นี่มะระขี้นกนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งตัวนี้สามารถลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ผู้ที่เป็นเบาหวานพ่อตู้แม่ตู้นี่กินแล้วดีขึ้นครับนี่
เอาไม้ชี้
บางคนอาจจะมีภาวะใกล้เป็นเบาหวานอ่าเพิ่นก็แนะนำให้ไปกินตัวนี้ก่อน แล้วมันก็ลดน้ำตาลลงบ่ต้องไปหาหมอบ่ต้องรับเบาหวานมาเป็นโรคประจำตัวลองเบิ่งนะครับนี่ ศูนย์จัดจำหน่ายอภัยภูเบศรอ่าเกี่ยวกับยาสมุนไพรไทยนี่อยู่ที่หน้าโรงเรียนอนุบาลอ่าใกล้ๆโรงเรียนราชินูอุดรนะครับลองไปเบิ่งนะครับ เป็นศูนย์จัดจำหน่ายสมุนไพรไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มีหลายอย่างนะครับ มีหลายอย่างลองเข้าไปเบิ่งหรือว่าสามารถศึกษาข้อมูลได้ในทางอินเทอร์เน็ตนะครับ อภัยภูเบศรนี่นะครับ แนะนำนะครับ แนะนำครับผม